สวัสดีค่ะ วันนี้นี่นะคะ วันนี้แม่มาทำแม่มาเสนอเมนู พะแนงกระดูกอ่อนนะคะสูตรใหม่นี่เราก็เตรียมเครื่องเรียบร้อย ส่วนหมูนี่เราล้างแล้วนะคะ เราไม่มีอะไรเยอะเครื่องเรานี่ มะเขือพวง ใบมะกรูดที่เราหั่นแล้วนี่โหระพาจะเยอะนิดนึงเพราะเราชอบกินหอมๆซึ่งมะเขือพวงนี่ถุงละยี่สิบบาทได้เยอะมากนะคะแต่เราใส่นิดนึง
ครัวครัวคุณปุ้ย
อันนี้เราจะเพิ่มกะทิด้วยกะทิเรียวไทยนะคะ
นี่เอาน้ำไปใส่เตาแก๊สก่อน
เดี๋ยว อันนี้เราจะใช้ผงสำเร็จ ตาโลโบนะคะ อันนี้เราไม่มีโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะคะ
โลอะไรนะโลอะไรนะ
เราไม่ได้มีโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะ เราทำเพื่อความอร่อย
โลโบ
นี่เราก็เริ่ม ทำไมใส่น้ำเยอะจัง
นี่แค่นี้แหละ
นี่ตั้งน้ำนะคะ เราจะเอาหมูไปใส่แล้วนะคะ
เผื่อมัน เผื่อมันเดือดหมูสุกไง
แล้วนะคะ น้ำเราเดือดแล้วนะคะ เราก็จะ ใส่กระดูกอ่อนลงไป
อืม
พ่อครัวนะคะ นี่คือคือพ่อครัวพงศักดิ์นะคะ วันนี้ว่างเว้นจากการกรีดยางนะคะ ฝนตกกรีดไม่ได้ก็เลยมาทำมาโชว์เลยนะคะ คือเราต้อง ไม่ปล่อยให้น้ำเดือดไปก่อนให้ห้ามคน
อืม
นะคะ อีกสักพักเราจะมาใส่ เครื่องพะแนงนะจ๊ะ นี่นะคะเมื่อกี้ตอนที่เราเริ่มการจะใส่แล้วนะคะ
หวานไหมเนี่ย อืม ผักชีแบบนี้ใช่ไหม
อืมพะแนงผงสำเร็จกระฉีกแล้วก็เทลงไปเลยนะคะ
ฉีก ดูข้างในก่อนเป็นสีไง
อันนี้คือผงเครื่องแกงโลโบอ่ะ
โอ้โหเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อ่าเทลงไป เอาช้อนมาฟัดๆข้างใน
โอ้
ไฟแรงหน่อยนะคะเราก็เดือดปุ๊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 ดเลย
อืม ร้อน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 
เพื่อความนัวเพื่อความข้น แบบนี้นะคะ เราก็จะใส่กะทิลงไป ที่จริงพริกสูตรมันต้องคั่วพริกก่อน อันนี้ก็คือสูตรสูตรของเราเองนะคะไม่ได้สูตรที่ไหน
นี่
สูตรอยากใส่อะไรก็ใส่ ใส่ผักลืมถ่าย ขออนุญาตถ่ายตอนนี้เกิดแล้วกันนะคะเนี่ยใกล้เสร็จแล้ว ชิมไปชิมมารสชาติก็อร่อยเหมือนกันนะคะ อืม พะแนงสูตรของเราเอง ก็เสร็จแล้ว อืม พะแนงเรา มันก็จะมีไข่เจียว ตับไก่ หมูปิ้ง อาหารเย็นของเราวันนี้นะคะ ฉันเรียกมันว่าพะแนงบ้านนอก